เพื่อแสดงความจริงใจ ฉันจะเล่าสิ่งที่ฉันรู้จากชายผู้สวมหน้ากากเมื่อคืนนี้ให้ฟัง พ่อกับพี่ของฉัน พวกเขายังมีชีวิตอยู่ จู่ๆก็พูดขึ้นมาเองเลยงั้นเหรอ หรือเธอจะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ปิดต่อไปไม่ได้ ในเมื่อเธอรู้แล้วว่าครอบครัวยังอยู่ ก็ควรจะอยู่ฝ่ายพวกเขาไม่ใช่หรือไง จากความสามารถของรัฐบาลชุดใหม่ ฉันเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็ว พวกนางจะต้องชนะการก่อกบฏ หรือก็คือพ่อกับพี่ของฉันจะตกอยู่ในมือของพวกรัฐบาลในไม่ช้า เพราะฉะนั้นข้อแลกเปลี่ยนที่จะทำให้ฉันให้ความร่วมมือกับรัฐก็คือ ยกเว้นโทษประหารชีวิตพวกเขา คำอธิบายนี้ค่อนข้างจะเข้าใจยาก เหมือนเธอจะรู้ถึงพลังอำนาจของพวกเขาแล้ว เธอรู้แผนการของพวกเขาและตัดสินใจว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ในสงครามนี้อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่รู้ นี่เป็นเพียงสัญชาตญาณของฉัน นอกจากนี้ฉันยังจำไปเพราะความรู้สึกส่วนตัว ฉันอยากพบพวกเขาเหลือเกิน แต่พวกเขากลัวว่าจะทำให้ฉันเดือดร้อนไปด้วย เลยปฏิเสธที่จะทำเป็นรู้จักฉัน ถ้าหากสงครามนี้ต้องใช้เวลา10 ปี ฉันก็จะไม่ได้เจอพวกเขาเป็นเวลา10 ปีนะสิ ฉันกลัว กลัวว่าการพบกันครั้งสุดท้าย จะเป็นตอนที่พวกเขาถูกประหารชีวิตต่อหน้าสาธารณชน และก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องนั้น ฉันจะทำได้แค่คิดถึงพวกเขาด้วยความกังวลใจทุกวัน หากสุดท้ายพวกเขาต้องตาย ฉันคิดว่าตัวเองคงไม่มีทางมีแรงหรือกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อแน่ คำพูดทั้งหมดนี้ของเธอ มันก็มีความจริงใจอยู่บางส่วน อี ฉันจริงใจมาโดยตลอดนะ เอ๊ะ คำพูดของเธอตอนนี้คือ เข้าใจแล้ว ฉันจะไปรายงานความคิดของเธอยังสภา เธอกลับไปรอฟังผลแล้วกันนะ ฉันจะรอนะ อี้ นายเชื่อคำพูดของเธอเหรอ ฉันคิดว่าเชื่อได้ครึ่ง เชื่อไม่ได้ครึ่งหนึ่งนะ แล้วทางสภาจะยอมร่วมมือกับเธอไหม เธอคิดว่าไงล่ะ ฉันคิดว่ามันเป็นปัญหาที่ควรค่าแก่การไตร่ตรองนะ ถ้าตัดเรื่องจริงหรือหลอกออกไป แค่เรื่องยกเว้นโทษประหารชีวิตของพวกเขาก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ทางสภาปวดสมองนะ นอกจากนี้เป็นเพราะเธอเป็นบุคคลสำคัญ ไม่ว่าจะร่วมมือกับเธอหรือไม่ สุดท้ายทางสภาก็จะส่งคนคอยแอบตามเธออยู่ดี แต่ตอนนี้เธอยื่นข้อเสนอที่จะร่วมมือกับทางรัฐบาลด้วยตัวเอง แสดงว่าเราสามารถรู้ข้อมูลมากกว่านี้จากเธอได้ แต่ข้อมูลพวกนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก เราจะต้องพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ถูกต้อง มีความเป็นไปได้สูงว่าเยนั่นน่ะ จะเป็นสปายสองหน้า เออ หลังจากเกิดเรื่องนั้นขึ้น ฉันก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้อีกเลย ฮะ วันนี้เป็นอะไรอ่ะ ไม่สบายเหรอ มันไม่มีอะไร เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะเศร้าเพราะการบ้านน่ะ หรือว่าจะไปเจอปัญหายุ่งยากอะไรเข้าอีกล่ะ เปล่าก็เปล่าหรอกจ้ะ เมื่อคืนเธอไม่ได้กลับหอไปไหนมาเอ่ย ฉันไปตามหาเสี่ยวเซินไง ไม่น่าจะตามหาทั้งคืนนี่ นอกจากนี้เมื่อเช้าเราก็รู้แล้วว่าเสี่ยวเซินปลอดภัยดี แล้วตอนนี้เธอกำลังเศร้าเรื่องอะไรอยู่กันแน่นะ หลังจากนั้น คิด เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นด้วยเหรอเนี่ย งั้นนี่ก็เป็นปัญหาระหว่างชายหญิงนะสิ พวกเราต่างก็เรียนมหาลัยกันแล้วจะอยากมีแฟนก็ไม่แปลกนี่ ดูอย่างเสี่ยวเซินสิ รายนั้นน่ะยังมั่นเราเลย งานแต่งก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วย ฉันไม่ได้อยากมีแฟนนี่ แต่ฟังจากที่เธอเล่ามา ฉันรู้สึกได้ว่า <laughs> เธอชอบเขานะ แบบนี้เรียกว่าชอบเขาเหรอ เธอลองสัมผัสดูสิ ในตอนที่คิดถึงเขาน่ะ เธอใจเต้นแรงหรือเปล่า ฮะ ตุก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  ใช่ เห็นไหม เลี้ยงจูบนั้นด้วย ถ้าเธอไม่รู้สึกรังเกียจ ก็แสดงว่าเธอชอบเขาก็ให้เรายังไงล่ะ <laughs> ว้าว วิเคราะห์ได้ละเอียดยิบเลย ในเมื่อต่างฝ่ายต่างชอบกัน ก็คบกันไปเลยสิ เอ๊ะ แม้ฉันจะไม่ค่อยสนิทกับเขาเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเย็นชา ผู้ชายแบบนี้ไม่มีทางหลายใจแน่ นอกจากนี้เขายังชวนเธอเต้นรำด้วยตัวเอง หลังจากนั้นก็ยังจูบเธออีก ไม่ว่าจะมองยังไงก็เป็นการแสดงออกว่าชอบ พวกเรา ตึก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  ใจตรงกันงั้นเหรอ พวกเธอคิดกันแล้วนะ ยังไม่ถือว่าคบกันอีกเหรอเนี่ย เอ๊ะ มาไม่มั้ง ยังไม่ได้สารภาพรักเลย คิดไม่นับว่าเป็นวิธีสารภาพรักแบบหนึ่งเหรอ มันจะไม่เอาแต่ใจตัวเองไปหน่อยเหรอเนี่ย นอกจากเนี้ยฉันก็ยังไม่ได้ตอบตกลงเลย มันคงจะกระทันหันเกินไปสำหรับเธอ เพราะผู้หญิงเนี่ยถ้ารักนวลสงวนตัวหน่อยก็ดี ฉันคิดว่าเขาน่าจะกำลังรอให้เธอค่อยๆปรับตัวให้ชินกับมัน จากนั้นค่อยสารภาพรักกับเธออีกครั้งละมั้ง อย่ากังวลไปเลย นี่ถือเป็นเรื่องดีนะ จงเพลิดเพลินไปกับความโรแมนติกนี้เถอะนะ เฮ้อทำยังไงดี รู้สึกอึดอัดยังบอกไม่ถูก ถ้าเสี่ยวเซินอยู่ด้วยก็คงจะดี แผลของเขาจะเป็นยังไงบ้างแล้วนะ ว้า ตึกอะ ฮะขอโทษนะ โดนแผลคุณใช่ไหม ไม่เป็นไร เลือดออกแล้วขอโทษนะที่ไปชนพวกเธอเขานะ ไม่เป็นไร ฉันขอตัวไปห้องพยาบาลสักครู่นะ ศาสตราจารย์คะ ฉันขอตัวไปห้องพยาบาลเป็นเพื่อนเหม่งเจอเหยียนก่อนนะคะ ไปเถอะ นี่แหละนะวัยหนุ่มสาวนะ คราวหน้าก็ระวังด้วย อย่าให้โดนแผลอีกล่ะ ค่ะ คลิง พักเที่ยงแล้ว อย่าลืมปิดประตูห้องพยาบาลให้ครูด้วยล่ะ เธอจะไปกินข้าวที่โรงอาหารหรือเปล่า เอ๊ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ฉันก็จะไปด้วยกันเถอะ ปกติเธอกินแค่นี้เหรอ ฉันกินได้น้อยนะคะ ไปหาที่นั่งรอฉันก่อนแล้วกันนะ ได้ค่ะ นี่เป็นครั้งแรก ที่พวกเรากินข้าวด้วยกัน ฟุบ รับไว้นะ อาหารเที่ยงต้องกินของดีๆ ตึกตึกตึกเฮ้ยคืนนี่คือความรักงั้นเหรอ ฉันอยากจะขอบคุณสำหรับเรื่องเมื่อวานที่เธอช่วยฉันไว้นะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ ไหนๆก็สั่งมาแล้ว ถ้าเธอไม่กินมันจะสิ้นเปลืองนะ งั้นรบกวนด้วยนะ ฉันไม่อยากสิ้นเปลืองอาหารนะ ขอบคุณนะ การได้พบกับพวกเธอถือเป็นเรื่องดีจริงๆ นี่คือชุดแต่งงานที่สั่งตัดพิเศษเพื่อท่านลู่อี้และคุณหนูตู้ ช่วยลองให้หน่อยครับว่าพอดีตัวไหม อี เป็นไงบ้าง เธอคือเจ้าสาวที่สวยที่สุดบนโลกใบนี้ <laughs> ฝึบ สุดท้ายแล้วฉันก็ทำให้การแต่งงานของพวกเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับสภา ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ ไม่ถือว่าเป็นเรื่องร้ายทั้งหมดหรอกนะ ถ้าหากไม่ใช่เพราะทางสภาเร่งรีบ เราก็คงไม่ได้แต่งงานกันเร็วขนาดนี้ แต่ว่า นายกลัวว่างานแต่งของเราจะถูกพวกกบฏเข้ามาทำลายใช่ไหม ทางสภาเองก็คิดแบบนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมการคุ้มกันที่แน่นหนาในงานแต่งงานนะ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นฉันก็ยังอดกังวลไม่ได้อยู่ดี การแต่งงานที่เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของเราไม่ต้องมีรูปแบบและความกังวลมากเกินไป เพราะฉะนั้นน่ะ รีบถามฉันสิว่าฉันยินดีจะแต่งไหม เธอยินดีจะมาเป็นภรรยาของฉันไหมล่ะ ฉันยินดีค่ะ ทำไมยายถั่วงอกของฉันถึงได้น่ารักขนาดนี้เนี่ย ไม่ว่างานแต่งงานจะราบรื่นหรือไม่ ยังไงพวกเราก็ประกาศไปแล้วว่า จะเป็นหนึ่งเดียวกันไปตลอดชีวิต